สวัสดีครับวัยรุ่นไทยที่มีใจในการเลี้ยงปลากัดทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับนิวเคลียร์เบต้าฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ หรือเพจปลากัดนิคมพัฒนาระยองนะครับนิวเคลียร์เบต้าฟาร์ม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำไรแดงน้ำใสสูตรใหม่นะ อันนี้เป็นสูตรใหม่เลย เรามาดูกันว่าต้องใช้อะไรบ้างนะมาเริ่มเลย ก็จะมีอาหารปลาดุกนะครับ จะใช้ขนาดเม็ดเท่าไหร่ก็ได้นะ ไม่จำกัดแต่ของผมจะเป็นเม็ดกลางนะครับ แล้วก็ เราเป็นอาหารไก่เล็กนะ หรืออาหารลูกไก่นะครับ นี่ นี่ครับ ไปบอกร้านขายอาหารสัตว์ว่าซื้ออาหารลูกไก่นะครับ เขาจะเอาให้เลยแบบไหนก็ได้นะ และอันนึงก็คือลำลำข้าวเหนียวลำข้าวเจ้าได้หมดเลยนะครับ มาดูวิธีการทำเลยนะ ก็คือหนึ่งเลยเราเตรียมที่หมักก่อน ยังไม่ต้องใส่น้ำนะครับ เตรียม นี่ผมจะหมักใส่ หกจุดห้า ตัดนะ ก็คือสำหรับสูตรนี้ผมจะใช้ เจ้านี่อาหารปลาดุกนี่นะไม่ไม่ต้องล้นนะครับเขย่าอย่างนี้ อาหารปลาดุกสิบห้าช้อน เอ้ยอาหารปลาดุกห้าช้อน อาหารปลาดุกห้าช้อนนะครับ นี่เขย่าห้าช้อนสอง สาม สี่ ห้า อ่ะอาหารปลาดุกห้าช้อน อาหารไก่เล็กนี่อันนี้นะ สิบห้าช้อนเขย่าอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้าอันนี้นะครับ อันนี้ห้าอันนี้สิบห้าอันนี้สองครับ อันนี้ไม่ต้องเต็มนะครับ ประมาณนี้ ไม่ต้องถึงกระพูนนะ หนึ่ง สอง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเขย่าก่อน เขย่า ให้เขาเข้ากันก่อนนะ อ่า ไม่ต้องให้เป็นชั้น ต่อไป อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ เป็นน้ำประปานะ ไม่ต้องพักนะของผมอ่ะ หรือใครจะพักก็ได้นะ แล้วแต่คนนะครับ เทลงไป นี่ น้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สักครู่นะ นี่ น้ำจะอยู่ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปคือ เอาช้อนลงไปกวนครับ กวน กวน กวนนะครับ ทิ้งข้ามไว้หนึ่งคืนนะ ต้องทิ้ง ทิ้งค้างคืนไว้หนึ่งคืนไป อันนี้แมวที่บ้านร้องนะนี่ อันนี้เป็นโซนพ่อปลาแม่ปลานะครับ เดี๋ยวพามาดูวันหลัง อุ๊ย กด กดผิดนะ นี่นะผมก็จะเอามาตั้งไว้นี่เลยนะครับ นะครับ ผมก็จะเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะ อ่าห้ามโดนฝนนะครับ แล้วก็ตั้งไว้อย่างมาก ต้องมากกว่าสิบสองชั่วโมงนะครับ แต่จะทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้ข้ามสองคืนก็ได้ครับ แต่จะให้ดีที่สุดข้ามไว้แค่คืนเดียวพอครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าต้องทำยังไงต่อ อันนี้ก็ปุ๋ยแล้วก็หมักมาครบ หนึ่งคืนแล้วนะครับ นี่ตัวนี้นะที่ผมทำไว้เมื่อคืนที่ผมบอกว่าทิ้งไว้อย่างต่ำอย่าเอ้ยอย่างมากเอออย่างต่ำเนี่ยสิบชั่วโมง แต่ถ้าจะให้ดีทิ้งข้ามคืนไว้เลยนี่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะ ก็คือต่อไปเราจะมากรองนะครับ สามารถใช้กระชอน ช้อนไรแดงอ่ะกรองได้ เพราะว่าสูตรอาหารตัวเนี้ยมันเป็นสูตรการเลี้ยงไรแดงน้ำใสนะ และเป็นสูตรที่โคตรบูม บูมจริงๆสูตรนี้ ที่ฟาร์ม <coughs> เวลาหน้าฝนจะใช้สูตรนี้นะ เพราะว่า ถ้าหน้าฝนเนี่ยน้ำเขียวมันไม่ค่อยเขียว เราจะทำสำรองไว้ก่อน เพราะกลัวเรื่องการช็อตของไรแดงนะ กลัวไรแดงดับหมด เราจะทำอันเนี้ยไว้อย่างต่ำเนี่ยหนึ่งกะมัง ทุกหน้าฝนนะ แล้วก็เทเลย แล้วก็หาช้อนนะมากวนๆนะครับ ห้ามให้เศษอาหารลงไปนะ จะทำให้ผิวน้ำเป็นฝ้านะครับ นี่เราก็จะทำไปอย่างนี้ นี่นะครับ ก็ไม่ต้องห้ามบีบอย่างนี้นะครับ ถ้าบีบอย่างนี้ อาหารมันจะปิ้นลงไปได้นะ ส่วนกากที่เหลือเราจะเอาไปให้ไก่หรือจะไปเป็นไปเป็นปุ๋ยต้นไม้ได้หมดนะครับ มันจะมีกากอยู่นะ แต่ น้องแถวบ้านบอกว่าเอาไปให้ไก่ไก่กินดีมากเลยโตไว ผมก็ไม่เคยลองนะ แต่น้องเขามาขอไปเวลาผมทำน้องเขาจะมาขอ สูตรอาหารนี้ผมแนะนำนะ อยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ พอครบหนึ่งอาทิตย์เราทำใหม่เลย เพราะว่าเหมือนสารอาหารเขาจะ หมดอะครับ พอครบหนึ่งอาทิตย์ เราก็ต้องทำใหม่เนาะ แต่ มันก็ทำไม่ยากครับ ก็แบบในคลิปที่ผมบอกแหละว่ามันทำยังไงอะไรยังไง อันนี้เป็นการ กรองแล้วนะ กรองเสร็จถึงจะเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวจะกรองให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปใช้กัน ถ้า ใช้กระชอนไรแดงแบบผมแนะนำกรองสองรอบนะ กรองสองรอบจะดีที่สุด มันจะละเอียดอะครับ มันจะไม่มีเศษอาหารตกลงไป นี่ครับก็ทำไปเรื่อยๆนะใจเย็นๆ สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงปลาไว้สักคอกหนึ่งหรือ ไม่เกินคอกหนึ่งสวยๆนะแบบคัดแล้วอ่ะสักห้าสิบตัว หรือใครจะเอาไปอนุบาลลูกปลาเนี่ยสบายเลยเพราะว่าไรแดงน้ำใสเนี่ยชิวๆเลย แต่ ตอนที่เราช้อนไรแดงเอาไปให้เนี่ยเราต้องล้างไรแดงก่อนนะครับเพราะว่า สูตรอาหารที่หมักเนี่ย มันมีความเขาเรียกว่าอะไรเข้มข้น ถ้าเราไปให้นะอ่าถ้าเราไปให้ปลาเลยอ่ะ จะทำให้น้ำเน่า น้ำเน่าน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ยเออเราต้องล้างให้ดีก่อน แต่ก็เป็นไรแดงที่ไม่มีสิ่งเจือปนพวกไรเข็มอะไรอะไรไม่มีเพราะว่า เป็นไรแดงที่เราทำได้เองนะ สูตรน้ำอาหารนี้ผมก็มีขายนะครับ ผมขายขวดละห้าสิบบาท ได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ เอาไปใช้เลี้ยงไรแดงได้ยาวๆเลยถ้าเหลือก็แช่ตู้เย็นได้นะครับ ใครขี้เกียจทำสั่งมาเลย แต่สั่งผมไม่ได้ส่งทันทีนะครับถ้าสั่งมาปุ๊บผมจะหมักให้ก่อนหนึ่งคืนเพื่อความเข้มข้น เพื่อความลงตัวผมจะหมักให้หนึ่งคืนหมักพร้อมกรองให้นะครับผมจะไม่ได้หมักให้แล้วไปกรองเองนะผมจะกรองให้เลยนะครับ สูตรนี้ต้องใช้ร่วมกับอามินะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีใช้ตอนกรองเสร็จนะใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ แต่ผมจะกรองอีกรอบนึงนะแต่อีกรอบนึงก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียว นี่ครับคนคนจะหมดแล้วต้องคนคนแล้วก็เทลงไปในที่กรองนะ ก็ช้อนกวน สีมันก็ออกจะเหลืองๆนะครับน้ำอาหารที่เราทำเนี่ย ส่วนผสมก็แบบที่ทำให้ดูนะ เผื่อใครยังจำไม่ได้ก็จะพูดอีกรอบหนึ่งนะก็จะเป็น อาหารไก่เล็ก สิบห้าช้อนอาหารปลาดุกห้าช้อนแล้วก็ลำสองช้อนนะหมักข้ามคืนไว้ อย่างน้อยเนี่ย <coughs> หนึ่งคืนหรือสิบชั่วโมงนะประมาณสิบชั่วโมง เช้ามาเราก็มากรองแล้วก็ เตรียมตัวนำไปใช้ได้เลยเพราะว่า กรองเสร็จเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรต่อนะกรองเสร็จก็เดี๋ยวนำไปใช้ได้เลยนะ นี่ผมจะอัดเป็นวิดีโอยาวๆให้ดูเลยนะครับผมจะไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรนะ จะได้เห็นเลยว่าขั้นตอนการทำมันทำอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวผมขอล้างให้นี่ก่อนนะ ขอล้างแป๊บนึงนะครับจะได้เห็นเลยว่าผมทำอะไรบ้าง ต้องล้างช้อนล้างสวิงด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะกรองรอบสองละ เราจะไม่ให้เศษอาหารตกลงไปนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้น้ำเป็นฝ้าน้ำเน่าได้นะ และอย่างหนึ่งมันไม่มี ประโยชน์อะไรที่เราจะเอามัน ลงไปเลี้ยงไรแดงด้วยนะครับ โอเค พอล้างเลี่ยมแล้ว เราก็จะมาทำกันต่อเลย <coughs> ต่อไปผมจะมากรองใส่นี่นะ ก็คือวางไว้เลย แล้วช้อนไอ้นี่ไว้ถ่วงไว้ อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด พูดผิด เราจะมาเทเนี่ย ลงไอ้นี่ แป๊บนึงนะ ต้องวนก่อนนะครับ ให้ปุ๋ยมันมาทั้งหมดนะ สูตรเนี้ยมันจะมีเศษอาหารนอนก้นนะครับ มันจะมีปุ๋ยนอนก้น เราต้องคอยคนนะ เวลาจะใช้อ่ะ โอเค ต่อไป เหมือนเดิมครับ เอานี่วาง ช้อนถ่วงไว้ ก็เอา น้ำปุ๋ยที่เรากรองเสร็จไปรอบแรกเนี่ย เทลงไป รอบนี้มันก็จะโฟหน่อยนะ มันก็จะไหลลื่นหน่อย น้ำปุ๋ยมันก็จะ กรองได้ง่ายหน่อย เพราะว่ารอบแรกเนี่ยเรากรอง เศษอาหารเศษอะไรออกหมดแล้ว อันนี้เราจะมากรองเพื่อความละเอียดเฉยๆ อ่าเรียบร้อย นี่เห็นไหม มันก็จะ เหลือเศษอาหารอยู่ ทิ้ง อันนี้ทิ้งนะ ไม่ใช้ หรือจะไปให้ไก่ก็ได้ แล้วผมก็จะล้างไอ้นี่อีกรอบนึง แล้วก็ เทเจ้านี่คืนมานะ นี่เทเจ้านี่คืนมา คนก่อน เท ต่อไป <coughs> นำขวดมาใส่ ผมจะใช้เป็นขวดนี้ นี่เลยนะ ก็กรอก <coughs> ทีนี้กรอกลงไปได้เลยนะครับ ค่อยๆนะ ระวังหก กรอกลงไปเลยนะ หอมลำมากเลย เวลาผมส่งไปให้อ่ะ <coughs> มันจะเต็มขวด หนึ่งจุดห้า นะครับ ให้ทุกคนอ่ะ พอถึงบ้านใช่ไหม สิ่งที่ต้องทำคือ ถ้าคุณคิดว่าคุณเลี้ยงหลายกระมังอ่ะ คุณจะใช้แบบนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่า เลี้ยงแค่กระมังสองกระมังอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ หาขวดอีกใบหนึ่งอ่ะ สมมตินี้เป็นขวดนะ หรือเป็นอย่างนี้ก็ได้ เทเจ้าเนี่ยใส่ลงไป พอเทใส่ลงไป เอาไปแช่ตู้เย็น เก็บไว้ใช้ได้ แต่ถ้าคุณไม่แช่มันก็จะอายุประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ใช้ได้ ต่อไปผมจะพาไปดูวิธีการใช้เจ้านี่กันนะ พูดเอาดีกว่า เพราะว่าผมถ่ายคนเดียวนะวันนี้ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นฟาร์มเพาะปลาของผมนะ ก็ อันนี้เป็นกระมังไรแดงน้ำใสสูตรเจ้านี่นะ ก็คือสักครู่นะครับ อ่ะเปิดกระมังนี้ออกมา อันนี้เป็นกระมังนะ อ่ะก็อันนี้เป็นสูตรอาหารที่เราทำนะ และอันนี้จะเป็นอามิ เราต้องใช้อามิเอนะครับ ต้องมีอามิด้วยนะสูตรนี้ เพราะว่าถ้าไม่มีอามิมันจะไม่ค่อยบูมนะ วิธีการทำ น้ำหนึ่งร้อยลิตรเนี่ย เราจะใส่ครั้งแรกนะ ครั้งแรกเราจะใส่ เราจะใส่สามช้อนก่อน แต่อันนี้ของผมมันเป็น ครั้งที่สองละ ผมจะใส่ช้อนเดียว ก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะ ใส่อย่างนี้เสร็จ เดี๋ยวผมขอใส่ให้ครบสามกระมังก่อน อันนี้ของผมเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วนะ ผมเลยจะขอใส่แค่ช้อนเดียวนะ ครั้งแรกที่เราเอาใส่กระมังเนี่ย เราจะ ครั้งแรกเลยนะ เราจะใส่สามช้อน น้ำต้องเป็นน้ำที่พักไว้แล้ว หรือจะเป็นน้ำประปาก็ได้นะ ใช้ได้หมด ใส่สามช้อน อามิ <laughs> อามิเราจะใส่แค่สองช้อนหรือช้อนครึ่ง แต่เนี้ยผมจะใส่แค่ครึ่งช้อน เพราะว่ามันเป็นครั้งที่สองครั้งที่สาม ถ้าเป็นครั้งแรกสองช้อนหรือช้อนครึ่งใช้ได้หมดนะ แต่ถ้าจะให้ดีเอาเป็นสองช้อนดีกว่า แต่ของผมจะใส่ครึ่งช้อน เพราะว่า ครั้งต่อๆไปจะเป็นแค่นี้นะ เราต้องดูจำนวนไรแดงนะครับ ยิ่งจำนวนไรแดงเยอะเรายิ่งต้องใส่เยอะนะ กะเอาเอง ของผมวันนี้เป็นวันที่สองวันที่สามละ มันก็ตักใช้ได้ทุกวันนะครับ นี่ก็มีไรแดงอยู่นะ อันนี้เป็นไรแดงสูตรให้อาหารนะครับ เขาต้องเราต้องให้อาหารเขาทุกวันนะ เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงไว้ไม่เยอะนะ อันนี้สูตรนี้ใช้น้ำประปาได้เลยนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็ใช้น้ำประปาอยู่นะ น้ำประปาไม่ต้องพักนะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็รอเขาแตกตัวเองเนาะ ก็จะมีแค่นี้แหละครับ วิธีการทำ ก็วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ที่ฟาร์มเรามีน้ำเขียวขายแล้วนะครับ เป็นชุดน้ำเขียวชุดละ ชุดน้ำเขียวบวกไรแดงอ่ะจะชุดละสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ชุดน้ำเขียวสองร้อยยี่สิบบาทไรแดงจะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้เลย ขอบคุณมากครับ พอดีตักไรแดงจะให้ปลามาถ่ายให้ดูด้วยดีกว่าว่า มันก็ได้เยอะอยู่นะ ก็ถือว่า แป๊บนึงนะโฟกัสอยู่อ่ะ ถือว่าได้เยอะนะสำหรับผมอ่ะ วันนี้ผมจะโละกระมังนี้ทิ้งนะครับ เพราะว่า จะไปใส่น้ำเขียวกระมังที่บ้านหมด ก็เลยตักให้หมดเลย จริงๆเวลาเราใช้เราไม่ต้องตักหมดอย่างนี้นะครับ ให้เหลือไว้บ้างนะ เดี๋ยวเราผมจะมาล้างให้ดูนะมันจะเหลือขนาดไหน นี่ครับ เมื่อล้างเสร็จมันก็ถือว่าเลี้ยงปลาได้เยอะอยู่นะ ก็ถ้าเลี้ยงห้าสิบหกสิบตัวนี่สบายเลยร้อยลงมาเนี่ยสบายมากเลยครับ อันนี้คือยังไม่หมดนะ ผมตักไปรอบแรกนะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะไปตักรอบสองนะ อันนี้มาถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่า ไรแดงน้ำใสของเราเนี่ย มันแจ๋วขนาดไหน อ่ะ นี่นะครับ โอเคครับ